ดูขา ดูขาอะไร ดูขาเอาเต้นเต้นลูกเต้นเต้นเต้นลูกเต้นให้นั่งสวัสดีแม่หน่อย โอ้ หูตบเข้าไปที่หน้าปอครับผมทีนึง ต่อไปครับเราจะมาโชว์ แดนครับผม เอาเต้นเร็วเฮ้ย เต้นเร็ว เต้นเร็ว เฮ้ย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  เฮ้ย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  เต้นอยู่ครับเฮ้ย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  เอาเครื่องรวนอยู่เครื่องรวนอยู่ตอนนี้เครื่องรวนอยู่ไม่รู้เต้นท่าไหนดี ท่าโยกหัวท่าโยกหัวหน่อย ท่าโยกหัวท่าโยกหัวเต้น ยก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  ยก เต้นเร็วเต้นเร็ว เต้นเร็วยก ยก โอ้โนบอกไม่รู้จะไปท่าเต้นท่าไหนหลายท่าเหลือเกินคิดก่อน เอาเต้นเร็ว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 แฮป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 ท่าอะไรแฮป เยอะสิเหลือเกินท่าเต้นเองลูก เอาเต้นเร็วเต้นหน่อยเต้นหน่อย มีชื่อรอแล้วนะเต้นหน่อย รู้เร็วเต้นหน่อย จับหูเสียงเบิ้งปอ จับหูโยกไปโยกมากเสีย ยกขึ้นยกลง นั่นแหละเฮ้ยนั่นแหละ จำน้ำ เสียง ท่าอะไรลูก เฮ้ยเฮ้ยท่าอึ่งพองตัวอันนี้ก็ตดโชว์ครับนี่ไม่เต้นครับตด ยกจำหูยกไป ฮึบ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 ท่าอะไรครับท่ายึกยักครับพี่น้อง ตีไม่ตีตีไม่ตีครับ นักเลงเนาะยึกยักยึกยักตีไม่ตี ตีไม่ตีตีไม่ตี ยกไปยกไป ยกไป อะไรก็นอนไปอิจฉาวิชื่นยังเลยไม่ได้โดนฝึกเดียกับเดียไปก่อน จับจับหูโยกไป จับหูโยกไป โอ้โหแมงหวีเยอะมาก อ้าว เฮ้ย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  โอ้ยเมื่อยแล้ว เต้นกับเมื่อย ค่อยขวาดีกว่า ถ้าหนูเต้นหนูจะบอกแม่แม่ หนูจะฟ้องแม่แม่เลย เกิดมาไม่เคยทำงานหนัก อ้าวยกหูเต้นเต้น แบบเอาลำโพงมาให้เต้นด้วย ขาด้วยขาด้วย เต้นด้วยเต้น พี่ชื่อหนูไม่เต้นเหรอลูก เปล่าหนูท้องแล้ว เกษียณเออฮึบเออเออเฮ้ยเออ เออดีมากเก่งมากลูกนั่นแหละท่านี้แหละสุดยอด เออใครมาคุยข้างหน้าตบเลยตับ กระเด็น เออยกอีกเออยกอีกเออ ยกอีกยกอีกยกอีกเออเออ ยกเข้าไปยกเข้าไปให้มันหลุดโลกเออโยกโยกโยก เออ เอา เอาเออเออเอาเลยจักทำจริงๆจักทำใส่ โนเอ้ยโน โอ้โหป๋อเหงื่อแตกเลยครับ แต่ตัวข้างหลังอะไรตัวข้างหลังนะ เคี้ยวมาแล้วนะ เออเฮ้ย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 เออ โยกเร็วโยกเร็ว โยกหัวหน่อยโยกหัวหน่อยอีก5 นาทีลูกอีก5 นาที เออฮึบ เต้น เฮ้ย เออฮึบฮึบฮึบดูขา หลังก็ไปเล่นกับพี่นะขาหน้าเต้นขาหลังเล่นครับ เออทำอะไรโน หัวบอกทำอะไรหัวเออ เออ ดูขา ดูขาอะไร ดูขาอะไรเอาเต้นเต้นลูกเต้นเออเต้นเออเต้นลูกเต้นเออเต้นลูกเต้นเออ เต้นลูกเต้นเออ เออเต้นลูกเต้น ขาหน้าเต้นขาหลังเล่นเออเต้นลูกเต้นเออ ขาหน้าเล่นขาหลังเต้นขาหน้าเล่นขาหลังเต้น ล่าสุดนักพี่แล้ว เอาท่าใหม่แล้วลูก เอาเต้นลูกเต้นเอาเต้นก่อนเออเต้นก่อนเต้นก่อนเออเต้นได้ทุกท่าเล่นก็เต้นได้เอ้า นับ อ้าวคืออะไรปอ ทำไมเป็นท่านี้ล่ะลูก เออเต้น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 เออเต้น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  เต้นเต้นเต้นเออเต้นเต้นเต้น เบียดกันนะครับ เบียดละ เล่นเต้นเต้น เต้นเต้นเต้น เต้นเต้นเต้นอ่ะเต้นเต้นเต้น เออทำลูกหนูเหนื่อยแล้วพ่อ หมุนห่วงก็8 นาทีแล้ว ต้องมาเต้นอีก8 นาทีเหรอเหลืออีก3 นาทีลูก3 นาทีเออจุ๊บโอ้ดีมากเลย ดีมากเลย good good girl good girl โอ้สุดยอดลูกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่าไขมันกระเพื่อมครับ ท่าไขมันกระเพื่อม โชว์ให้แม่ๆได้ดู ฮึบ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  อ้าว ฮึบดักเหรอ ฮึบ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  อีก2 นาทีอีก2 นาที เออ ฮึบฮึบ ฮึบ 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 ฮึบโอ้เริ่มเหนื่อยแล้วครับ ฮึบชื่นบอกพี่ให้กำลังใจหนูนะพี่ไม่ต้องเลยมันช่วยหนูทำเลย ดูหน้าตาอีอึ่งดิหน้าตาอึ่งจอยมากเลยกับการฝึก มามามาจะเสร็จแล้วมามา สูงมาสูงสูง เป่าปากกันแล้วครับ คนหนึ่งฝึกคนหนึ่งก็แกล้งเอา ไปเป่าปากเขาทำไมน่ะตัวนู้น เอาเต้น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  เต้นเต้นเต้นเอาเต้นเต้นเต้น เต้นเต้นเต้น เต้นเต้นเต้น ค่อยค่อยค่อยขาเต้นค่อยขาเต้นค่อยขาเต้นอีก น่ารักมากเลยรักจุงเบย เอาหมุนมาปอ ให้นั่งสวัสดีแม่หน่อย โอ้ หูตบเข้าไปที่หน้าปอครับผมทีนึง ถึงกับหน้าชาเลยครับ นั่งลงนั่งลง ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย
เสียง เสียงมาแล้ว เสียง เสียง
สวัสดีแม่หน่อยเร็ว ขอเสียงหน่อย
เสียง
เสียงเร็ว เสียงเร็ว
สูงเสียง บน
ดู
เสียงเร็ว เสียง เสียง
เสียง
เสียงเร็ว
อีกครั้งหนึ่งเร็ว
เสียง
จะปล่อยไปแล้วเร็ว
เสียงเร็ว
เสียงเร็ว
เสียงเอ้ยเสียง
โอเคตบมือให้โนโนหน่อยนะครับ ลุก ลุกไม่ขึ้นพี่ชื่นทับไว้ ตาเหลืองเลย ตาเหลืองเลย พี่ชื่นทับหนูไว้อะแม่ พวกเด็กขี้ดื้อ ครับ ฝึกรุ่นแม่แล้วต้องมาฝึกรุ่นลูก ในอนาคตต่อไปก็มาฝึกรุ่นลูกๆรุ่นลูกๆเขานะครับ โอเคนะครับผม ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ